ท่านผู้ชมนะวันนี้ผมก็จะพามาดูคันไฟเลี้ยวบังลมสักหน่อยก่อนจะกลับไปทำงานนะครับ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จก็คงได้รีวิวให้ให้ชมนะครับ อันนี้เสร็จไม่ทันเพราะช่างรามเร่งงานให้ลูกค้าตอนสงกรานต์ลูกค้าเอารถมาทำจากกรุงเทพสองสองคันนะ ก็ ใช้เวลาห้าวัน เรารีบส่งงานลูกค้าก็เลยไม่ได้ทำ ต่อไปก็เป็นคิวคิวคันผมละ อะไหล่ก็มาแล้วนะ ก็เป็นอะไหล่แท้ทั้งคันคันนี้หมดประมาณประมาณแสนห้านะรวมรถ ท่อไทเทผมมีสองใบอันนี้ใบใบซื้อต่อจากคันนี้ ก็คือจะเอาไว้ใส่ขี่เล่นนะครับ แต่ไอใบใบเนี้ย เสี่ยวฝั่งลาวเอามาส่งผมก็จะเอาไว้ใส่ไปประกวดอย่างเดียวนะ ขอท่อก็ได้มาสามพันกว่าบาท สามพันสี่สามพันห้านี่ของลูกค้าได้มาสามพันหกอันนี้ของคันส้มเนี่ย คันส้มเขาสั่งมาใหม่ ก็คือคันที่ใส่ในรถผมก็คือผมซื้อต่อ อะไหล่ก็มายังไม่ครบนะก็เหลือเยอะเหลือขาตั้งเหลือคันสตาร์ทคันสตาร์ทของผมเป็น เค เอ็กซ์ อันนี้เป็นของช่างรามเขา คันสะบัดมาแล้วเหลือขา ขายึดกันสะบัด คันเกียร์ก็มาแล้วนะครับคันเกียร์คันเกียร์มา สี่พันห้า กันสะบัดได้มา แปดพันห้า ก็ประมาณนี้มือลิงก็ประมาณ สี่พัน รวมไอ้ตัวนี้เลท เขาเรียกอะไร ยึดดำเนี่ย เลทกึ่ง มี ก็มีนี่ อิตาลีก็เบิกใหม่ พวกปั๊มก็เบิกใหม่หมดปากข้างโลโก้แดง เบิกใหม่มือหนึ่ง เก้าพัน บาท รวมกับปุกชา เหลือเยอะอยู่อะไรเหลือเยอะนะ ยังมาไม่ครบเหลือสายเบรก เสียบฝั่งลาวประกอบ ยังไม่เสร็จ สั่งมาให้เสียบฝั่งลาวสั่งให้ เป็นปากข้างก็เบิกใหม่ มือหนึ่ง ห้าห้าพันกว่าบาท จานเป็นจาน อบต มา ห้าพัน ประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยรอชมกันตอนเสร็จ อีกทีนะครับ โชว่าก็ได้มา เก้าพันห้าร้อย ว่าเทคสอง นี่ก็เป็นถ้วยที่เคยไปประกวดมานะของคันหัวแหลมสองใบ ที่หนึ่งสองใบของคันหัวแหลม ใบนี้กับใบนี้ ใบนี้เออเวฟอาร์ เออ อันนี้จะเป็นของคันสีเขียวของช่างรามคันนู้นนู่นนู่นนู่น นี่ของคันเวฟร้อยเก่าสีเขียว อันนี้ก็จะเป็นของคันช่างราม สองใบนี้ สามใบเออสามใบนี้ของช่างราม อันนี้ก็เป็นได้ที่สองของ บุรีรัมย์พันเมตร อะไรก็เหลือเยอะอยู่ที่ยังมาไม่หมด อันนี้ก็เป็นของช่างรามเอง ของผมก็ฝาปั๊มมาแล้วฝาปั๊มบนแต่เหลือเหลือปลายแฮนด์นะ ยังไม่มา ก็ปั้นมากับปี ปีสี่เดือนแล้วนะอะไรยังไม่ครบอยู่ <laughs> อะไรก็บางตัวก็หายากนะกว่าจะปั้นเสร็จแต่ละคันนะรถไม่ใช่ง่ายๆปั้นกันเป็นปี <laughs> ก็จะหาอะไรได้ นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวตอนเสร็จผมก็จะมารีวิว ให้ดูอีกที คันนี้เป็นรถเงินแสนทั้งหมดเลยนะ <laughs> สามสี่คันเนี้ย กับของช่างรามหรือทำใหม่นะจะทำซีใหม่ละคันนี้ ไปประกวดรายงานแล้วว่าจะมารีวิวไม่ทัน <laughs> รีวิวแล้วเดี๋ยวคอยดูโฉมใหม่ดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับก็ กราบขอบคุณฝากกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะขึ้นกลับไปทำงานกลับไปกรุงเทพแล้วนะครับ รถประมาณเก้าโมง ก็ คันนี้เพิ่งรื้อได้สองวันครับเพราะสงกรานต์ช่างรามติดรถลูกค้าสองคันรถ ยศเพื่อนไปทำงานกรุงเทพยกมาทำ เร่งให้ลูกค้านะเพราะว่าลูกค้าต้องรีบขนกลับเอากลับไปด้วย ก็สวัสดีครับ